เอาละครับเพื่อนๆครับกลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปว่าคลิปนี้พี่เอกจะพาทุกคนครับมาสัมผัสกับรถไฟฟ้าอีกแล้ว แต่เป็นรถไฟฟ้าที่ต้องบอกเลยนะครับว่ามาหรูสุดแพงสุดนะครับในขณะนี้ นี่คือในตัว AVATR นั่นเองนะครับหลังจากที่ทุกคนเคยเห็นแล้วนะครับในตัวหนึ่งหนึ่งพิเศษออกมาที่เป็นแบบสีแบบ two-tone ครั้งนี้ครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่จะมาจำหน่ายในบ้านเรานั่นคือ AVATR ศูนย์เจ็ด นะครับและเราอยากจะเห็นเลยนะครับว่าดีไซน์ของเขานะครับจากที่เราได้ไลฟ์สดกันไปประจำประจำเนี่ยบอกเลยเห็นตัวจริงโคตรสวยนะครับแต่ตัวรถรายละเอียดตัวรถมีเยอะมากๆนะครับเวลาเราจำกัดเราอาจจะไล่ไม่ครบเอาเป็นว่าให้ทุกคนได้ดูดีไซน์ก่อนนะครับเขาบอกว่าดีไซน์ของตัวรถด้านหน้าแล้วก็ตัวด้านบนเนี่ยมีการเชื่อมกันนะครับอันหนึ่งอันเดียวกันเป็น unit นั่นขึ้นมานะครับคราวนี้ในชุดของไฟนะครับที่เราจะเห็นนะครับในชุดโคมไฟหน้าจะถูกซ่อนอยู่ตรงกันชนนะครับและถูกออกแบบเป็นแบบ X line นะครับที่มันเป็นรูปตัว X แบบนี้นะครับและเราจะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยตรงนี้นะครับมันจะเป็นเหมือนเบรดนะครับสามารถปิดเป็นแฟลตได้มีทั้งหมดแบบสิบสี่ใบนะครับอยู่ตรงนี้ตอนนี้เนี่ยที่เราจอดอยู่เนี่ยจะมีลมนะครับระบายจากข้างในออกมานั่นเองกล้องนะครับมีมาให้นะครับเป็นกล้องรอบคันกล้องของเขามีถึงสิบเอ็ดตัวนี่คือกล้องตัวแรกโลโก้ของเขานะครับและสีที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับสีเป็นสีม่วงที่เราเห็นคุ้นเคยที่เขาเปิดตัวมาก็คือสีนี้นั่นเองสวยงามมากบ้านเราจะมีจำหน่ายทั้งหมดนะครับเขาบอกมาว่ามีสีสีนะครับมีสีม่วงนี้มีสีขาวนะครับและมีสีดำนะครับสีเทามีมาให้ส่วนภายในครับก็มีสองสีเหมือนกันก็จะเป็นสีม่วงเข้มและสีน้ำตาลขาวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในแต่ละคันเป็นยังไงแต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีในเรื่องของทิมมาให้เราจริงๆนะคันนี้ก็ยังไม่ถือว่าเป็นตัวสเปคไทยที่สุดละกันเอาเป็นว่ามีความเป็นไทยมากแล้วอาจจะมีบางอย่างที่ไม่เหมือนนะครับเราไปลุ้นกันวันเปิดตัวในงาน Motor Expo นะครับอันนี้หลายคนคงจะได้เห็นแล้วคราวนี้เราพาทุกคนครับมาดูด้านข้างสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นด้วยมิติตัวรถนะครับด้านข้างเนี่ยถ้าทุกคนมองนะครับมิติตัวรถของเขาเนี่ยจะมีความกว้างนะครับความยาวถึง สี่พันแปดร้อยยี่สิบห้า ความกว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบ และฐานล้อที่ทุกคนเห็นนะครับจะมีความยาวอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ นะครับ ground clearance ครับมีให้เลือกนะครับตัวรถที่จำหน่ายบ้านเราเนี่ยจะมีทั้งหมดสองรุ่นนะครับก็คือมีตัวขับเคลื่อนล้อหลังและขับเคลื่อนสี่ล้อ ground clearance จะมีความแตกต่างถ้าตัวขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้จะสามารถปรับสูงต่ำได้ถึงสามระดับนะครับ ground clearance ก็สามารถเลือกได้ต่ำสุดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลคือเตี้ยแป๊กเลยแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบห้าที่เป็นแบบนี้ส่วนถ้าเป็นตัว อาร์ ดับเบิลยู ดี เนี่ยหรือตัวขับเคลื่อนล้อหลังจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบหก มิลลิเมตรนะครับจะมีความแตกต่างและสามารถยกสูงได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้ามิลลิเมตรใกล้เคียงกับรถกระบะยกสูงเลยดีกว่านะครับและพิเศษที่ทุกคนเห็นนะครับคันนี้นี่ครับนี่คือจุดพิเศษที่จะมาเป็นกล้องนะครับซึ่งเป็นกล้องแบบกล้องจริงๆนะครับเราสามารถเลือก option ได้เพราะว่าอีกคันหนึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูจะเป็นแบบกระจกมองข้างแบบปกตินั่นเองแต่ตัวรถนะครับเป็นสีม่วงแบบนี้เลยหลังคาเป็น panoramic glass roof นะครับที่มีความกว้างถึงเกือบสองเมตรนะครับหรือ หนึ่งจุดเก้า ตารางเมตรนั่นเองแต่กล้องนะครับอยากจะให้เห็นนะมีกล้องด้านข้างแบบนี้อีกหนึ่งตำแหน่งด้วยนะครับคือตัวรถเนี่ยมีกล้องรอบคันเลยนะครับแล้วก็มีกล้องสามร้อยหกสิบองศาด้านข้างตัวรถถูกออกแบบด้านข้างนะครับมีความเป็นสีดำมีโลโก้คำว่า AVATR นะครับมาให้นะครับซึ่งเป็นสีดำเงาแบบนี้การจับเปิดประตูทุกคนจะเห็นแล้วนะครับว่าเป็นแบบซ่อนแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในตัวกรอบกระจกนะครับจะมาเป็นสีดำพี่เอกขออนุญาตเปิดกระจกข้างซ้ายให้ทุกคนได้เห็นละกันนะครับเราจะเห็นเลยนะครับว่ากระจกนะครับที่เห็นเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าเป็นแบบสองชั้นเป็นแบบ acoustic glass นะครับรวมไปถึงบานหน้านะครับอันนี้จะเห็นนะครับแล้วก็เป็นแบบ frameless ด้วยคือไม่มีกรอบนั่นเองคราวนี้เรามาดูด้านหลังครับด้านหลังก็เช่นกันนะครับแต่ด้านหลังเนี่ยนะครับจะเป็นกระจกชิ้นเดียวนะครับมีความหนามากและเป็นแบบไร้ขอบแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าอยากให้ทุกคนดูซีลยางครับการบุยางของรถคันนี้มากมายเห็นไหมฮะด้านนี้หนึ่งชิ้นตรงขอบด้านข้างอีกหนึ่งชิ้นด้านล่างตรงนี้เป็นแผ่นพลาสติกนะครับตรงข้างๆตรงนี้จะมีแต่แผ่นพลาสติกแล้วก็มีกรอบยางด้านในเท่านั้นนะครับคราวนี้เรามาดูด้านหน้านิดหนึ่งนะครับว่าซีลยางมีตรงไหนบ้างตรงนี้หนึ่งจุดนะครับอ่านะครับแล้วก็ด้านในนะครับตรงนี้เป็นกรอบนะครับมีขอบประตูตรงนี้อีกสักหน่อยหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นแบบ frameless นะครับอ่ะนี่คือนะครับด้านข้างคราวนี้พี่เอ๋อยากให้ทุกคนมาดูล้อครับจุดพิเศษของคันนี้นะครับล้อเราจะมีล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วกับ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ยี่สิบเอ็ด นิ้วที่ทุกคนเห็นแบบนี้ลายถูกออกแบบให้แบบลู่ลมนะครับง่ายๆระบบดิสเบรกให้มาอยู่แล้วช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ double wishbone ด้านหลังเป็นแบบ multi-link นะครับแต่ว่าในตัวของช่วงล่างคันนี้เป็นแบบถุงลมนั่นเองที่ทุกคนเห็นแบบนี้นะครับและยางที่เราได้นะครับจะเป็น Eco Contact เจ็ด นะครับก็คือจะมีโฟมนะครับเป็นยาง อี วี ไซส์ของเขาอยู่สอง หก ห้า สี่ ห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด เลยนะครับอันนี้ก็ให้มาแล้ววัสดุที่บุนะครับข้างในเนี่ยบางคนจะเป็นแบบกำมะหยี่ที่คอยซับเสียงเวลาหินดีดนะครับแล้วก็การออกแบบขอบคิ้วซุ้มล้อก็เป็นสีเดียวกับตัวรถรวมไปจนถึงด้านหลังเหมือนกันครับด้านหลังก็จะเป็นในเรื่องของนะครับล้อแม็กนะครับไซส์เดียวกันช่วงล่างด้านหลังเป็นแบบ multi-link แล้วก็เป็นโช้คไฟฟ้า C ซี ดี ซี นะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปลองขับขี่กันนะครับว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้างจุดชาร์จครับคันนี้ต้องบอกแบบนี้ครับสเปคในเรื่องของการชาร์จนะครับยังไม่ได้บอกมานะว่าจะให้ชาร์จ เอ ซี เท่าไหร่หรือ ดี ซี เท่าไหร่แต่ตอนนี้เราเปิดไม่ได้ไม่เป็นไรเวลาจำกัดเรามาดูต่อด้านท้ายด้านท้ายถูกออกแบบนะครับเป็นแบบ Star Tail นะก็คือในเรื่องของเส้นไฟนะครับเป็น แอล อี ดี ไฟเลี้ยวซ่อนอยู่นะครับแล้วก็มีเรื่องของไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบนนะครับกล้องนะครับมีมาให้อยู่ด้านหลังแบบนี้หนึ่งจุดนะครับแล้วก็ด้านล่างอีกหนึ่งจุดแต่กล้องต้องบอกแบบว่าในรุ่นนี้นะ กล้องด้านหลังตรงนี้ไม่ได้โชว์ในเรื่องของขึ้นมาตรงกระจกมองหลังนะครับกระจกมองหลังก็เป็นกระจกมองหลังปกตินั่นเองอันนี้น่าเสียดายแต่กล้องนี้เหมือนจะมีแต่มันไม่มีแล้วก็ตัวรถเองไม่มีเรื่องของ ที่ปัดน้ำฝนหลังนะครับแต่ว่ากระจกมีไล่ฝ้ามาให้โลโก้ของเขาจะมีความแปลกตากับในตัวของ AVATR หนึ่งหนึ่ง ที่จะมีความเป็นเว้าแล้วก็มีกรอบกระจกด้านในนะครับแต่ว่าต้องบอกเลยนะครับว่า หนึ่งหนึ่ง ก็ยังไม่ได้ขับใน ศูนย์เจ็ด วันนี้ครับในคลิปนี้พี่เอกจะลองขับให้ทุกคนได้ดูกันว่ามันว้าวแค่ไหนตัวรถมิติโคตรกว้างนะครับโลโก้ ศูนย์เจ็ด มีมาให้แบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองเปิดฝาท้ายไหนไหนไหนเปิดตรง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 ไหน หาจุดเปิดนี่ต้องก้มนะครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้าครับก็ค่อยยกขึ้นไปสไลด์ขึ้นไปนะครับนี่เราจะเห็นว่าการเปิดนะครับสามารถปิดจากตรงนี้ได้เช่นกันนะครับตัวรถเมื่อเรามองเข้าไปเราจะเห็นเลยนะครับว่าเบาะด้านหลังสามารถพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับด้านหลังนะครับนี่ครับก็จะมีของเก็บของมาให้เล็กๆน้อยๆแต่ว่าอันนี้มันน่าจะยุบนะมันอาจจะไม่น่าใช่นะครับเอาละไม่เป็นไรเราวางไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีโอกาสเอาดูดิเราวางไม่ได้เหมือนเดิมแล้วล่ะทุกคนนะครับอ่ะเอาประมาณนี้ไม่ได้เหมือนเดิมเอาแค่นี้ก่อนนะครับเวลาไม่พอแล้วอ่ะปิดมาปิดฝาท้ายเข้ามาครับเราจะเห็นว่ามีไฟกระพริบเห็นไหมครับด้านในมีเพิ่มนะครับด้านล่างตัวของกันชนจะมี parking sensor มาให้ทั้งหมด สิบสอง จุดด้านหน้านะครับอ่าหกด้านหลังหกด้านล่างแผง diffuser นะครับเป็นสีดำเงามาให้แบบนี้เลยนะครับคราวนี้เพื่อนๆตามมาครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันภายในคันนี้มันเก๋มากครับอย่างแรกเดี๋ยวพี่เอ๋จะให้ทุกคนนะครับเลื้อยเข้าไปเลยครับเราจะเห็นว่าภายในข้างในนี้เห็นไหมครับจะเป็นแบบสีม่วงนะครับม่วงเข้มๆนะครับมองเหมือนสีดำเลยแต่ว่ามันมีความเป็นม่วงครับเดินด้าย stitching หัวหมอนนะครับและจุดเด่นเนี่ยทุกคนจะเห็นว่านะครับในในจุดหลักจริงๆคือในเรื่องของตัวพวงมาลัยนะครับที่พวงมาลัยของเขานะครับจะมาเป็นแบบแปดเหลี่ยมและตัวเบาะเนี่ยทั้งหมดนะครับจะเป็น Zero Gravity นะครับที่สามารถปรับองศาได้แบบเยอะพอสมควรนะครับมีที่รองน่องแบบนี้มาให้ปรับสูงต่ำมาให้แบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าซึ่งเราสามารถปรับท่านั่งท่านอนได้นะครับตัวคันเร่งนะครับเป็นขึ้นมาจากพื้นแบบยุโรปรถคันนี้ถูกดีไซน์มาสไตล์ยุโรปนะครับนี่ก็คือคร่าวๆนะครับแล้วก็ฟังก์ชัน looking นะครับมีมาให้อันนี้เหมือนกันนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเกียร์นะครับเกียร์ก็จะอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับสามารถกดมาสองครั้งก็จะเป็นในเรื่องของโหมด Adaptive Cruise Control มาให้และจุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือหน้าจอลากยาวนะครับที่เป็นแบบพาโนรามาสามสิบห้า นิ้วนะครับความกว้างรวมถึงกล้องขนาดไซส์นะครับ หกจุดห้า หน้าจอแบบนี้นะครับจะเห็นเลยว่าหน้าจอซ้ายขวาเดี๋ยวเราไปลองขับขี่กันว่าเป็นยังไงและถ้าทุกคนมองเห็นนะครับจะมีชุดเครื่องเสียง Meridian นะครับลำโพง ยี่สิบห้า ตำแหน่งเนี่ยอยู่ทั้งเสา A คอนโซลด้านหน้าคอนโซลตรงกลางนะครับรอบคันด้านหัวโอ้โหมากันเพียบเลยนะครับมาให้นะครับอันนี้ถือว่าแบบอลังการงานสร้างรวมไปจนถึงด้านข้างเห็นไหมครับลำโพง Meridian นั่นเองนะครับการออกแบบดีไซน์มาแบบหรูหราเลยมาแบบไฮโซบอกคันนี้นะแต่ก็มันก็ยังไม่มี มันก็ยังไม่ได้เรื่องกลิ่นอายความหรูหราจากยุโรปสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันมีกึ่งๆนะครับ มันก็จะมีความเป็นรถจีนบ้างหน่อย แล้วก็มาความเป็นแบบอ่ะความหรูแบบนี้นะครับเอาเพื่อนๆมีใครเห็นคอมเมนต์กันมา แต่คราวนี้เดี๋ยวพี่เอกจะให้ทุกคนมาดูฝั่งของคนขับครับอ่ะมาดูเรื่องของหน้าจอนะครับ เดี๋ยวพี่เอกจะให้ทุกคนดูหน้าจอตรงกลางนะครับ หน้าจอกลางเนี่ยที่มี sizing นะครับมาถึงขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ แล้วก็เราจะเห็นเลยนะครับว่าตัวรถเนี่ยโชว์นะครับ เราสามารถลากเมนูจากด้านบนลงมาได้นะครับ แบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะปรับต่างๆ ได้ โหมดการขับขี่ต่างๆ เราสามารถเลือกได้นะครับ การปรับนะกระจกมองข้างเราก็สามารถปรับได้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับนะครับ เห็นไหมครับ ในเรื่องของ Windows ต่างๆนะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกนะครับมาได้หมดเลย Driving นะครับ โหมดต่างๆ เดี๋ยวเราไปลองขับขี่กันนะครับ ว่าเป็นยังไง แต่ว่าในทริปนี้ในคลิปนี้เราอาจจะไม่ได้คุยว่ารถคันนี้อัตราสิ้นเปลืองแค่ไหนนะครับ เอาคราวนี้เรามาดูครับ Wireless Charger มีมาให้นะครับ แต่แอร์ครับทุกคนเห็นไหมแอร์ซ่อนอยู่ด้านล่างตรงนี้ครับ นี่แอร์ลมมันออกมาจากตรงนี้นะครับ ไม่ได้มาจากด้านบนดอกตรงนี้เลย แค่นั้นเองนะครับ ด้านข้าง ด้านข้าง นี่เหมือนเหมือนมีลมอยู่เห็นไหมครับ มีลมอยู่ตรงนี้ครับ ลมแอร์มาจากตรงนี้นี่มีลมนะครับ มีลมแอร์มันจะสะท้อนขึ้นมาหาคนนั่งนะครับ มันจะออกมาฟุ้งๆ และเรื่องของเรื่องนะครับ พอเราพูดถึงแอร์เนี่ย รถคันนี้สามารถเลือกกลิ่นน้ำหอมได้นะครับ อยู่ที่ สาม กลิ่น ตัวรถนะครับ แบรนด์นี้มีให้เลือกถึง หก กลิ่นนะครับ ก็เลือกเอานะครับ ไม่มีอันตรายต่อคนนั่งคนขับเลยนะครับ และนี่ครับด้านบนที่เป็นกระจกมองหลังที่ตัดแสงอัตโนมัติ มีไฟซ่อนอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ แต่ในกระจกเนี้ยมันไม่สามารถที่จะเป็นกล้องนะครับ เหมือนที่เราคุ้นเคยได้ ก็จะเป็นแค่กระจกมองหลังมองไปข้างหลังแบบเนี้ยธรรมดา ไฟฉุกเฉินอยู่ด้านบนนะครับ อย่าเผลอนะ หาข้างล่างไม่เจอนะครับ อยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ คราวนี้มาดูครับ ม่านบังแดดครับ ม่านบังแดดมีไฟ แต่ม่านบังแดดดูธรรมดามากเลยนะนะเนี่ยมีไฟให้นะครับ แต่ม่านบังแดดยาวนะครับ มีมาให้ครบทุกตำแหน่งแบบนี้เลย ถือว่าโอเค แล้วก็ด้านบนครับ หลังคากระจกแบบ Panoramic Glass Roof ที่มีความ sizing อยู่ประมาณ สอง ตารางเมตรนะครับ มีม่านนะครับ สามารถม่านมาให้ได้นะครับ ตัวเบาะไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ ปรับแบบเขาเรียกว่าปรับอุ่นร้อนอุ่นเย็นได้นะครับ อันนี้มีมาให้ครบถ้วน คราวนี้เพื่อนๆครับ ตัวเบาะเองนอกจากจะปรับ Zero Gravity ได้แล้วนะครับ เรายังสามารถที่จะกดนะครับในการนวดได้นะครับ เบาะมีเบาะนวดในตำแหน่งคู่หน้าครับ ก็สามารถเลือกไปเลยครับว่าคนนั่งข้างคนนั่งหน้า อยากจะเลือกโหมดไหน ห้า โหมดเลือกไปเลยครับ นวดได้อย่างสบาย มีเก๊ะไหมมีเก๊ะไหมไหนลองดูสิอ๋อกดดูอึ๊บอ่าเออ ไม่ตัดนะ มีเก๊ะให้ ถือว่าโอเค คราวนี้เดี๋ยวเราไปลองด้านหลังกัน แต่ว่าด้านล่างเราจะเห็นนะครับว่ารองรับใน ยู เอส บี Type C กับ Type A มาให้อยู่ตรงด้านล่างนะครับ มีที่เก็บของอยู่ด้านล่าง มีไฟ Ambient Light Ambient Light คันนี้นะครับ ความยาวตั้งแต่ด้านหน้า อ่ะพี่เอกต้องปิดนะ พี่เอกจะได้ชี้ได้ นี่เขาบอกว่าความยาวที่มันยาวแบบเนี้ยสามเมตรครับ ยาวถึง สาม เมตรเลย ปรับได้ หกสิบสี่ สี แล้วก็การปรับเปิดประตูนะ ต้องกดปุ่มด้านบน เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งหลังกันดีครับ เมื่อเปิดประตูจากด้านหลังมาครับ เราจะเห็นว่าเบียดทำไมคนนั่งนะครับ บังเอิญรถคันนี้เป็นแบบ Welcome Seat ด้วย พอ พี่เอ๋ต้องไปนั่งข้างนู้นนะเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ทุกคนดูตรงนี้ก่อนนะครับว่าทุกคนดูตรงนี้ครับเวลาเราจะปรับนะครับอ๋อตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้นะครับมันมีเรื่องของ AVATR Link นะครับก็คือเราสามารถให้ความสะดวกสบายคนนั่งหลังโดยการที่มีหน้าจอเสริมซื้อเพิ่มแล้วก็จุดยึดเห็นไหมเมาส์ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นปกติเนี่ยมันจะไม่มีแต่ว่าอันเนี้ยจะเห็นเลยว่ามีเมาส์แล้วมีไฟเรืองแสงแล้วเราสามารถติดด้วยแม่เหล็กครับ เนี่ยก็จะอยู่แบบนี้แล้วก็นั่งดูการ์ตูนกันไปให้ลูกดูการ์ตูนทำอะไรก็ได้จะทำหน้าจอลิงก์กับด้านหน้าจอหน้าได้เหมือนกันสามารถสั่งการสั่งได้เหมือนกันเลยอันนี้ง่ายๆนะครับคราวนี้ตัวเบาะด้านหลังสามารถปรับไฟฟ้าจะมีความแตกต่างจากในตัวหนึ่งหนึ่งเยอะนะครับแต่คันนี้มีความ friendly ความเป็นรถครอบครัวง่ายการใช้งานง่ายนะครับโดยการที่เราสามารถปรับเบาะนะครับเดี๋ยวเราขอดูนะครับเราสามารถปรับจากตรงนี้ม่าน นี่ครับเห็นไหมเราสามารถปรับจากคนนั่งได้นะครับอ่ะไม่เอาละลงมา นี่แค่นั้นนะครับตัวเบาะเราสามารถปรับพับได้ไหม ปรับขึ้นหน้านี่ครับตัวเบาะพี่เอ๋มีติดอย่างหนึ่งรู้ไหมพอมันปรับไฟฟ้าแบบนี้ฮะ มันช้าเห็นไหมดูดิกว่ามันจะขึ้นมาเนี่ยนี่คือขึ้นมาแล้วใช่ไหม นี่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 ค่อยๆขึ้นอ่ะขึ้นอีกไหม เนี่ยเห็นไหมมันแทบจะดูไม่ออกแต่ทุกอย่างสามารถปรับไฟฟ้าได้ครับเห็นไหมนี่ปรับเอนแล้วนะครับปรับเอนนะครับอ่ะโอเคปล่อยเรื่องของเบาะไปนะครับแต่เราจะเห็นว่าถ้าเราต้องการนั่งกันเต็มๆหัวหมอนมีมาให้ครบสามตำแหน่งนะครับแต่คนกลางเนี่ยจะเป็นหัวหมอนแบบธรรมดาขึ้นมาแบบนี้แต่คนนั่งจะคล้ายกับด้านหน้าจะมีโอบรับเราเหมือนหัวหมอนแบบมิกกี้นะครับแอร์หลังมีมาให้ครบถ้วนแล้วก็มีช่องเก็บขายของเราจะเห็นว่าในเรื่องของฐานล้อคันนี้นะเกือบ สามพัน มิลลิเมตรทำให้ด้านหลังมีความกว้างแต่เมื่อเบาะมันเป็นแบบ welcome seat แบบนี้เห็นไหมครับมันจะเข้ามาติดและถ้าเกิดสมมุติว่าจินตนาการว่าคนขับขายาวนะครับ เลยเสา บี มามันจะมาแบบนี้แต่ถ้าพอดีเสา บี เราจะได้พื้นที่นั่งกว้างนะครับมีช่องเก็บของมาให้นี่คือในตัวคันสีม่วงพี่เอ๋มีอีกคันหนึ่งอยากให้ทุกคนได้ดูครับมาดูครับคันนี้สีขาวแต่สีขาวคันนี้ครับการออกแบบด้านหน้าจะเหมือนกับสีม่วงเลยนะครับจะไม่แตกต่างคันนี้ก็จะเป็นในตัวของ All Wheel Drive เหมือนกันนะครับเราจะเห็นว่ามีโลโก้เรืองแสงแต่คันนี้นะครับจะเป็นอีกสีหนึ่งเห็นไหมครับพอแบบคันนี้เราจะชัดเจนว่ามีสีดำอยู่ด้านบนนะครับตัดกันนะครับล้อมาให้เหมือนกันนะครับขนาดยี่สิบเอ็ดนิ้วคราวนี้พี่เอ๋อยากเชิญเพื่อนๆดูด้านในกันครับนี่มาดูคันนี้คันนี้พี่เอ๋ไม่เข้าไปนะพี่เอ๋ให้ทุกคนเข้าไปดูกันแบบเต็มตาเลยเราจะเห็นเลยนะครับว่านี้เป็นอีกสีหนึ่งคือสีขาวน้ำตาลแบบนี้เลยนะครับหน้าจอเหมือนกันมีความยาวเหมือนกันแต่จุดที่มันแตกต่างจากคันม่วงทุกคนครับมาอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวให้กล้องมาครับนี่นั่นเองครับคือกระจกมองข้างแบบปกตินะครับที่จะมีในเรื่องของ Blind Spot Warning มาให้กล้องมาให้นะครับจะไม่ได้เป็นกล้องส่องด้านในเมื่อมันไม่มีกล้องจุดหนึ่งที่เราจะเห็นว่ามันแตกต่างกันไปครับเดี๋ยวกล้องตามมาดูตรงนี้นี่ครับตรงที่มันจะเป็นจอ หกจุดห้า นิ้วจะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยแต่ Ambient Light ยังเห็นอยู่นะครับซึ่งออปชันนี้เป็นออปชันที่เราสามารถเลือกได้ซึ่งมูลค่าพี่เอ๋ไม่รู้นะครับว่าเราต้องเติมเงินเท่าไหร่ไปรอเอาวันเปิดตัวไปลุ้นกันทุกคนเห็นแบบนี้แล้วราคาคันนี้เท่าไหร่บอกมานะครับเอาล่ะจบแล้วสำหรับในการดูรอบคันเดี๋ยวพี่เอ๋จะอุ้ยไฟดูด เดี๋ยวพี่เอกจะพาทุกคนครับไปลองขับขี่กันสำหรับในตัว AVATR ศูนย์เจ็ด นะครับในตัวของ All Wheel Drive คันนี้เลยว่าขับขี่แล้วเป็นยังไงกับการที่มันมีกล้องจะ work หรือไม่ work ติดตามต่อในการขับนะครับคราวนี้เมื่อเราเปิดฝากระโปรงครับจะ double click นะเปิด สอง จังหวะนะครับเราจะเห็นเลยว่าฝากระโปรงให้มาเป็นแบบโช้คนะครับแล้วเราจะเห็นฟลังเก็บของถึง เก้าสิบ ลิตรมาอยู่ตรงนี้ แต่ในชุดควบคุมมอเตอร์ต่างๆนะครับจะอยู่ด้านล่างนะครับแต่ต้องบอกแบบนี้นะครับเพราะว่าในคันนี้เป็น All Wheel Drive แรงม้าคันนี้นะครับอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบห้า นะครับแล้วก็ชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งวิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ สามจุดเก้า วิเลยทีเดียว และในตัวของรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับแรงม้าของเขานะครับจะอยู่เท่าที่นั่นดูก็อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับแรงบิด สามร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตรนะครับแล้วก็สามารถวิ่งได้ไกล ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรนั่นเองครับแต่ว่าเพื่อนๆดูแล้วเป็นไงคอมเมนต์บอกมานะครับว่าอยากให้คันนี้ราคาเท่าไหร่บอกกันมาอ๋อก่อนที่เราจะไปขับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เอกแล้วด้วยนะครับ